สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งในคลิปบทความการเดินทางของชีวิต โดยโค้ชโจ้ภัคพงศ์เพจ ยกจิต ยกใจ ยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้สำหรับคลิปนี้ตอนเป้าหมายมีไว้ค้นหาวิธีการสบายที่สุด เพื่อสร้างผลลัพธ์ซ้ำๆ สิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ การเดินทางไปสู่เป้าหมายความสำเร็จระหว่างทางเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อคุณลงมือทำด้วยความสุขสนุกสนานเบาสบาย เมื่อคุณถึงเป้าหมายที่คุณต้องการจิตของคุณปรารถนาจะทำให้บรรลุอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก คนเราคุ้นเคยกับการใช้เงินวัดระดับความสำเร็จ บางคนทำมาหากินเก่งก็มีเงินเก็บมาก บางคนใช้การออมเงินสร้างความมั่งคั่ง พอรู้สึกว่าตัวเองค้าขายไม่เป็นไม่เก่งจึงแบ่งเงินรายได้เก็บออม การออมเงินเป็นเรื่องดีมาก เพราะการออมเชื่อมโยงกับนิสัยอดทนอดกลั้น ยิ่งเรามีความสุขที่จะออมเงินเพื่อบรรลุเป้าหมายสำคัญ ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จง่ายกว่าคนที่ไม่มีนิสัยอดทนเรื่องการออม เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตอนนั้นผมทำงานประจำก็ใช้การออมเงินสร้างฐานะเหมือนกัน เวลานั้นจิตยังไม่ได้ฝึกฝนจนกลายเป็นนิสัยออมเงิน ผมจึงเก็บเงินได้แค่เวลาสั้นๆ แล้วก็ใช้ไปอย่างรวดเร็ว จนไม่เคยมีเงินออมเลย ในช่วงเวลานั้นมีน้องทำงานแผนกเดียวกัน ตั้งใจเก็บเงินจริงจัง เธอวางแผนชัดเจนว่าแต่ละวันจะใช้เงินกี่บาท เปลี่ยนจากโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นรถเมล์มาทำงาน บางมื้อกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อให้ได้เงินพอดีกับเป้าหมาย น้องคนนี้สร้างพฤติกรรมนั้นสักพักก็ติดเป็นนิสัย จากคนที่ชอบปาร์ตี้ เธอกลายเป็นคนประหยัดมาก ไม่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆเลย เรื่องที่เล่านี้ผู้ฟังย่อมตีความถูกผิดตามประสาของแต่ละคน ผมบอกชี้ชัดไม่ได้ว่าสิ่งที่น้องคนนี้ทำสรุปเป็นอย่างไร แต่อย่างน้อยเธอก็ได้ความพึงพอใจเมื่อเห็นเงินเก็บในธนาคารงอกเงยขึ้น ผมเคยถามเธอว่าอะไรดลใจให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองขนาดนี้ เธอตอบว่าเมื่อก่อนก็ดื่มกินเที่ยวกับเพื่อนๆตามประสาวัยรุ่น จนกระทั่งคุณแม่ป่วยต้องดูแลรักษาจึงรู้ว่าเงินสำคัญมาก จากนั้นเธอตั้งใจว่าจะเก็บเงินเพื่อดูแลคุณแม่ให้ดีขึ้น ในเวลานั้นแม้ผมจะมองว่าเธอเคร่งเกินไป แต่ยอมรับว่าสุดท้ายแล้ว เป้าหมายของเธอบรรลุผลสำเร็จ มีเงินออมดูแลคุณแม่ได้ดีกว่าเดิมต่างจากตัวผมในเวลานั้น ที่มัวแต่ตัดสินคนอื่นว่าทำอย่างนั้นเครียดไป ทำอย่างนี้ไม่ดี แต่ตัวเองไม่ทำอะไรอย่างที่ตั้งใจได้เลย ผลลัพธ์ไม่มีให้เห็น แถมจิตไปยึดติดกับการตัดสินคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดี แท้จริงแล้วผมแค่กลบเกลื่อนนิสัยบางอย่างที่เก็บงำเอาไว้หลังหน้ากากแห่งการตัดสินนั่นเอง ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ ภัคพงศ์